สวัสดีครับสำหรับใน episode ที่ 5 ใน Raspberry Pi Pico Basic Lesson เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน I2C ของ Raspberry Pi Pico โดยใช้ภาษา MicroPython กันนะครับ โดยในการใช้งาน I2C ร่วมกับ Microcontroller นั้น สิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องรู้คือ I2C address ของอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานก่อน โดยเราสามารถสแกนหา I2C address ของอุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้งานได้โดยใช้โค้ดดังภาพครับ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ในโค้ดดังภาพจะมีการกำหนด pin ต้องการจะใช้งาน I2C พร้อมระบุความเร็ว ซึ่งโดยส่วนมากอุปกรณ์ที่ใช้อินเทอร์เฟซแบบ I2C จะใช้ความถี่อยู่ที่ 100 กิโลเฮิรตซ์ถึง 400 กิโลเฮิรตซ์ และใช้คำสั่งสแกนร่วมกับ pin I2C ที่เราได้กำหนดไว้ โดยหลังจากนั้นก็จะทำการตรวจสอบจำนวนค่า address ที่ได้จากการสแกนหา หากไม่เจออุปกรณ์เลย address ที่ตรวจพบจะมีค่าเท่ากับ 0 แต่หากตรวจพบอุปกรณ์จำนวนของค่าในตัวแปร device จะมากกว่า 0 แล้วจึงใช้ for loop ในการอ่านค่า address ที่สแกนเจอ และถูกเก็บไว้อยู่ในตัวแปร device ออกมา โดยค่าที่เราจะนำไปใช้งานนั้น จะอยู่ในรูปแบบเลขฐาน 16 ซึ่งเป็น address ของอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงอยู่ ซึ่งหลังจากที่เรารู้ address ของอุปกรณ์แล้ว เราก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ทันที โดยทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของอุปกรณ์ หรือเซ็นเซอร์แบบ I2C ที่เราจะนำมาใช้งานด้วย ซึ่งบางอุปกรณ์ก็จะมีการจัดทำ library สำหรับใช้งานร่วมกับภาษา MicroPython ไว้แล้ว ซึ่งก็จะสะดวกต่อการใช้งาน เพียงเราระบุตำแหน่ง pin ที่ต้องการใช้งาน และ address ของอุปกรณ์ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถอ่านค่าหรือใช้งานอุปกรณ์ได้ทันที แต่ในบางกรณีที่อุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์ไม่ได้มีการจัดทำ library สำหรับภาษา MicroPython ไว้ ก็จำเป็นที่จะต้องเขียน library ขึ้นมาเอง โดยจำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลที่จำเป็นในการอ่านค่า หรือใช้งานเซ็นเซอร์นั้นๆ จาก Data Sheet ของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เราจะไม่พูดถึงสำหรับในตัวอย่างนี้ เราจะมาใช้งาน OLED Display ขนาด 0.96 นิ้ว โดยสามารถดาวน์โหลด library และโค้ดตัวอย่างได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยหลังจากทำการดาวน์โหลดลงมาแล้ว จะพบว่ามีอยู่ 2 ไฟล์ ได้แก่ Maker Pi Pico OLED SSD 1306 และไฟล์ที่มีชื่อว่า SSD 1306 โดยให้ทำการอัปโหลดไฟล์ที่มีชื่อว่า SSD 1306 เข้าสู่ตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico ได้เลย เนื่องจากตัวนี้เป็นไฟล์ Library ที่เราจะใช้งานนั่นเอง หลังจากนั้นเปิดไฟล์ที่ชื่อ Maker Pi Pico OLED SSD 1306 ออกมา เพื่อแก้ไขค่าในการแสดงผลบนจอ OLED โดยในโค้ดนี้มีการ import library ที่เราได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่ Raspberry Pi มาใช้งานด้วย โดยดึงมาใช้งานเฉพาะส่วนที่ใช้งานร่วมกับ Interface แบบ I2C และมีการอัปโหลด Library Frame Buffer สำหรับการเก็บค่าภาพแบบ Bitmap ที่จะนำมาแสดงบนจอ OLED ด้วย หลังจากนั้นก็ทำการกำหนดค่าตัวแปรขนาดของจอ OLED และทำการสแกนหา address ของอุปกรณ์ I2C เพื่อนำค่า address ที่ได้นั้นมากำหนด pin I2C ที่เราจะใช้งานเพื่อเชื่อมต่อกับจอ OLED หลังจากนั้นกำหนดค่าแบบ byte array ซึ่งเป็นภาพแบบ bitmap ที่เราเตรียมไว้สำหรับแสดงผลบนจอภาพ และทำการโหลดข้อมูลภาพแบบ bitmap ที่เราเตรียมไว้เข้าสู่ frame buffer โดยคำสั่งที่ใช้ในการสั่งการแสดงผลตัวอักษร หรือภาพบนจอ OLED ในเบื้องต้นนั้น มีดังนี้ 1. คำสั่ง fill เป็นคำสั่งสำหรับการสั่งระบายสีบนจอ OLED ทั้งจอ โดยหากค่าเป็น 0 หมายถึงระบายสีดำ และหากเป็น 1 หมายถึงระบายสีขาว โดยคำสั่งนี้จะใช้ในการล้างหน้าจอให้เป็นสีดำหรือสีขาวทั้งหมด เพื่อการแสดงผลหรืออัปเดตค่าใหม่ 2. คำสั่ง text เป็นคำสั่งสำหรับการแสดงผลตัวอักษรบนจอ OLED โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ ตัวอักษรหรือประโยคที่ต้องการแสดง ตำแหน่งเคอร์เซอร์ของแกน x และตำแหน่งเคอร์เซอร์ของแกน y 3. คำสั่ง blit เป็นคำสั่งสำหรับแสดงภาพจาก frame buffer ที่เราเตรียมไว้บนจอ OLED ที่เชื่อมต่ออยู่กับ Raspberry Pi Pico 4. คำสั่ง show เป็นคำสั่งที่จะทำหน้าที่แสดงตัวอักษรหรือภาพทั้งหมด ที่เราได้ทำการกำหนดค่าไว้ด้วยคำสั่งก่อนหน้า ให้แสดงผลออกมาบนหน้าจอ OLED พร้อมๆกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานจอ OLED ร่วมกับ Raspberry Pi Pico ได้แล้วนะครับ โดยสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในการแสดงผลค่าจากเซ็นเซอร์ ก็สามารถทำได้ครับสำหรับ episode หน้าก็เป็น episode สุดท้ายของ Raspberry Pi Pico Basic Lesson แล้วนะครับ เราจะมาเพิ่มความสามารถด้าน IoT ให้กับ Raspberry Pi Pico กัน อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับ episode นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ